ครับสวัสดีครับพี่น้อง เกษตรวิถีบูรพา Channel มาพบพี่พบน้องเฮาอีกแล้วนะครับ มื้อนี้ก็มีเรื่องราวดีๆนะครับมา แชร์มานำเสนอ อ่าบอก อ่ากับพี่กับน้องเฮานะครับก็สืบเนื่องจากคลิปก่อนๆนะครับคลิปฝางนะครับ อ่าน้ำฝางต้นฝางเพาะฝางนะครับ มีอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เกี่ยวกับฝางคือกันที่เอามาใส่ในการเกษตร อันนี้บ่แม่นเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ อิหยังอีกแล้วเด้ อ่าเรื่องนี้ อ่าเอามาใส่ในการเกษตรนั่นก็คือ เอามาซอยให้ต้นไม้เนี่ย เพิ่นออกลูกตามจุดที่เฮากำหนดได้นะครับ อยากให้เพิ่นออกตรงใดเฮากำหนดได้นะครับสำหรับต้นนี้คือต้นบักมี่ อ่าปลูกมาประมาณสิบปีก็ได้แค่นี้แหละ <laughs> จักว่าพันธุ์อิหยังแต่ว่าก็พันธุ์ดีอยู่นะครับ อ่าเป็นกิ่งพันธุ์นี่แหละซื้อมาปลูกตอนนั้นอยากปลูกก็ปลูกถิ่มๆไว้ ก็เลยบ่ฮู้ว่ามันชื่อพันธุ์หยัง มาว่าถึงว่า เฮาสิกำหนดให้เพิ่นออกตรงใดก็ได้บ่ว่าสิบักม่วงบักมี่บัก พร้าวนี่คือสิบ่ได้เนาะบักพร้าวมันต้องออกยอด แต่ว่าอันต้นพันธุ์ไม้หมู่นี้เฮากำหนดได้ อยากให้ออกตรงนี้ ซี้ตรงนี้ก็ออกตรงนี้นะครับ เรื่องนี้นะครับ อ่าผมสิมาลองเบิ่งบ่แม่นว่าผมเป็นผู้คิดค้นคิดพ้อเด้สูตรนี้นะครับ อ่าไปเบิ่งไปพ้อเจอกับอ่า อันพ่อใหญ่อิหยังล่ะ อ่าอยู่นครนายกไหมอ่า พ่อใหญ่ไสวนะที่สวนศรียาอิหยังสักอย่างนี่ล่ะ นะครับ อ่าเบิ่งเจอเพิ่นหลายคลิปก็เลย อยากสิมาลองเบิ่งเพิ่นว่า สามารถกำหนดได้ว่า อยากให้เพิ่นออกตรงใดก็ได้สำหรับบักมี่บักขนุนนี่ โดยการใส่หยังติ ฝางแดงครับฝางฝางฝางได้เนี่ย <laughs> อ่าแก่นฝางนี่ล่ะ เอามาตอกเพิ่นว่า อยากให้ออกตรงใดตอกไปเลย กำหนดได้เพิ่นว่า อันนี้ผมก็ ยังบ่ทันเชื่อดอก ก็เลยต้องมาลองเบิ่งก่อนอย่าให้เพิ่นตั๋วได้ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเฮา มาลองเฮ็ดเบิ่งแต่ว่าเห็นผลจั่งใดก็ บ่แม่นตอกมื้อนี้สิออกหน่วยมื้อนี้เด้อันนี้ ผมบ่ได้อัดเทปไว้บันทึกไว้จนว่าครบกระบวนการนะอันนี้คือ มาเฮ็ดให้เบิ่งเลย ออกบ่ออกจั่งใด เดี๋ยว หมายไว้ การไว้เลย ปีหน้ามาเบิ่งว่าเพิ่นสิออกคือเพิ่นว่าบ่ นั่นเพิ่นสิตั๋วเราบ่ซั้นนี่ คันลองไปแล้วบ่ออกก็สิได้รู้ว่าเพิ่นตั๋ว คันออกก็แสดงว่าเพิ่นเว้า <coughs> อีหลีเพิ่นบ่ตั๋วก็แค่นั้นล่ะ สำหรับวัสดุอุปกรณ์มีหยัง ก็ที่เหลือนั่นล่ะพี่น้อง เศษเศษ แก่นฝางนี่ นะครับนี่ อืม ผมจะได้มาลอง ตอกไปเลย อันที่สองมีหยัง นี่ค้อนนี่ เพราะมันประกอบเลยเนี่ย อ่า กะเหลากับประมาณนี้นะครับอืม เดี๋ยวผมสิลองเบิ่ง สมมุติ ผมอยากสิให้ออกตรงนี้เนาะ ปกติรับน้ำหนักได้ห้อยโยนลงมานี่ แต่ว่าก็จักสิแม่นหรือบ่แม่นเด้อเดี๋ยวนี้ มันสิบ่ออกน้ำดอกน้ำตามันสิฮะ สิเจ็บบ่ล่ะตอกไปนี่สิอึดอัดบ่ <laughs> เอาลองมึงเด้อพี่น้อง ปั๊บ อืม อืม หนึ่งเดี๋ยวเด้อ สมมติ สิออกตรงนี้บัดนี้อ่า สิออกตรงนี้ นี่เป็นจั่งใดเด้พี่น้องเอ้ย ตอกไปก็อยากหัวไปจนแม่นบ่แม่น อ่า อย่าให้เพิ่นตัวได้อันนี้ก็ซ้ำเพิ่นตัวได้ดอกเด้อนี่ได้มาลองตามเพิ่นนี่ แต่ว่าสิเห็นผลบ่ผลอีกเทื่อนึงก็ลองมาเบิ่งยามเพิ่นออกหน่วย ตอกไปก็สิบกว่าแผลแล้วล่ะ เนาะ แต่บัดนี้ก็มาคิดว่า มันเป็นหยังมันคือจั่งสิออกซั่นเดะ เฮือญ้อนยา น้ำยาในแก่นฝางนั่นบ่รึจั่งใด ที่ไปช่วยกระตุ้นเพิ่นนี่ ตอกเข้าไปในนี่เพิ่นสิช้ำบ่เพิ่นสิเป็นแผลบ่ซั้นเดะ อันอันนี้ก็ขออนุญาตทดลองเบิ่ง ต้นเดียว <laughs> อืมเดี๋ยวคันเห็นผลปีหน้า รุ่นหน้านะครับ มาลองเบิ่ง ว่าสิเป็นคือเพิ่นว่าบ่นะครับ ไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องอันนี้ก็มาสาธิตให้เบิ่งคือเพิ่นว่าล่ะอันนี้บ่แม่นสูตรของผมดอก ก็ไปเห็นใน YouTube นั่นล่ะของพ่อใหญ่ไสวเพิ่นสวนศรียา นครนายกก็ได้ได้มาลองเบิ่ง สิแม่นคือความเพิ่นว่าบ่นะครับเอ้า มื้อนี้ก็ คลิปสั้นๆฝากพี่น้องไว้เท่านี้แหละครับ อ่าคลิปหน้าสิเป็นหยังก็รอติดตามกันแล้วกันสำหรับมื้อนี้ ลาไปก่อนสวัสดีครับ เอาอีกจักหน่อยกันนะ ตรงนี้มียัง ตรงนี้ยัง เอาเอาตรงนี้แน่นี่